สวัสดีครับผมเอลำปางวันนี้จะพามาชมนะครับหนึ่งในห้าเสือบล็อกหลวงปู่ทวดรุ่นสามสวยๆหลักแสนนะครับเป็นบล็อกอะไรวิธีการดูยังไงไปชมกันเลยครับเหรียญเสมาปู่ทวดรุ่นสามปีสองห้าศูนย์สี่นะครับเป็นพิมพ์ซุ้มหนามนะครับซุ้มหนามดูยังไงครับง่ายๆนะครับเจอเส้นนะครับเป็นขีดขีดขีดนะครับเป็นลักษณะนำหนามตรงด้านข้างเป็นติ่งน้ำหนามน้ำหนามออกตรงซุ้มด้านข้างครับ สวยๆถ้าไม่ตัดหูเหมือนองค์ในคลิปนะครับดำเต็มๆนะครับสวยๆหลายๆหมื่นถึงหลักแสนได้ตัวยันตรงนี้ครับจะมีเส้นแตกคมๆวิ่งออกมาครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นแตกลักษณะคมๆวิ่งออกไปตรงไหปลาร้าช่วงนี้จะมีเส้นแตกตรงขึ้นวิ่งขึ้นไปครับเป็นเส้นแตกตรงวิ่งขึ้นไปคมๆคำว่าหลวงพ่อทวดครับจะมีเส้นบางๆวิ่งขีดเหนือคำว่าคำว่าทวด เส้นขีดคมๆวิ่งผ่าน พลิกด้านหลังมาครับตัวหนังสือตรงนี้ครับจะมีลักษณะเป็นเส้นนูนออกมาเส้นแตกวิ่งนูนออกมาข้างคอขวาครับจะมีเส้นสายฝนวิ่งลงมา นี่เห็นไหมครับเป็นลักษณะเส้นสายฝนวิ่งลงมา จะมีลักษณะเป็นเส้นแตกหางสองเส้นคมชัดมากๆครับเห็นไหมครับขีดแตกสองเส้นคำว่าพระพิสัยครับยอยักษ์ใต้ยอยักษ์มีเส้นแตกใต้ยอยักษ์มีเส้นแตกซ้อนออกมาคมๆใครมีสวยๆยินดีรับเช่านะครับหลายๆหมื่นถึงหลักแสนต้องสวยนะครับไม่ตัดหูรมดำเต็ม